สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของกองกลางแดนน้ำหอม ที่หลายๆคนเนี่ยชอบตัวของเขาแล้วก็เอาสไตล์การเล่นของเขาอะไปเป็นไอดอลเลยกันดีกว่านะครับเขาก็คือพอล ป็อกบานั่นเอง ตอนอยู่กับแมนยูเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็ต้องกลับไปอยู่ยูเว่ถูกไหมแต่ตอนเขาอยู่ยูเว่รอบแรกนี่ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับกลับมายูเว่คราวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าล่าสุดก็จะมีดราม่าออกมาแล้วเลยครับผมแล้วก็เป็นดราม่าที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆด้วยนะครับรุนแรงขนาดที่จะสามารถทำลายอาชีพการค้าแข้งของเขาไปได้เลย โดยตัวของเขานะตอนนี้เองเนี่ยได้ถูกลดค่าเหนื่อยนะครับผมจากเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ค่าเหนื่อยสูงถึง 32.49 ล้านบาทต่อเดือนนะครับตอนนี้ได้ถูกลดค่าเหนื่อยลงมาโดยยูเวนตุสเนี่ยลดลงมาเหลือ 1 เดือนน่ะได้อยู่ที่ 78,000 บาท ก็เป็นรายได้ของบุคคลทั่วไปเลยถูกไหมเลยครับทำไมถึงถูกลดขนาดนั้นเลยครับผมจาก 32 ล้านน่ะเหลือ 70,000 นะครับคำตอบก็คือในช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมา ตัวของพอล ป็อกบานั้นได้ถูกตรวจพบว่าตัวของเขาได้ใช้สารกระตุ้นนั่นเองนะซึ่งสารกระตุ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ห้ามแบบสุดๆเลยถูกไหมเพราะว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายของนักเตะในระยะยาวนะครับแล้วก็เป็นการเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นด้วย โดยการตรวจพบว่าเฮ้ยโดบยามาเนี่ยใช้สารกระตุ้นมาก็เป็นเรื่องร้ายแรงที่จะต้องรอโดนลงโทษเลยแหละครับแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งของพอล ป็อกบาเองก็คิดว่าตัวของเขาอ่ะบริสุทธิ์เขาไม่ได้ใช้สารกระตุ้นไอการตรวจพบเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องผิดพลาดอย่างแน่นอนและเขาเนี่ยพยายามจะต่อสู้คดีอยู่ทำให้ยังไม่ได้มีการตัดสินโทษออกมานะครับคงต้องรอการต่อสู้ของป็อกบาเนี่ยจบลงก่อนนะแต่ในระหว่างนี้เองเนี่ยตัวของเขาก็จะไม่ได้ลงเล่นอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งโทษแรกที่มาเนี่ยก็มาแล้วนะครับนั่นก็คือการที่ยูเว่เนี่ยลดเงินของเขาจากเดือนหนึ่งอ่ะ32 ล้านเหลือเพียงแค่ 78,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็พูดง่ายๆอ่ะแทบจะไม่ได้เหลือเงินเดือนกันเลยอ่ะเหลือแค่เงินพอให้ยังชีพได้เฉยๆนะครับผมซึ่งสำหรับป็อกบาเองแล้วอ่ะเรื่องนี้ก็ร้ายแรงมากๆแล้วถ้าตัวของเขาไม่สามารถแก้ต่างให้กับความผิดนี้ได้เพราะว่าเอาจริงๆนะก็แก้ต่างยากมากๆเหมือนกันเพราะตัวของเขาอ่ะถูกตรวจพบว่าเจอไปแล้วอ่ะถูกป่ะมันจะไปแบบแก้ผลการตรวจอ่ะมันยากแล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าแก้ไม่ได้อ่ะตัวของเขาค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าน่าจะถูกแบนในระยะยาวและอนาคตในวงการฟุตบอลก็จะดับหวบลงไปทันทีตอนนี้ก็คงต้องรอดูแหละว่าป็อกบานั้นจะแก้ต่างได้สำเร็จไหมนะครับผมก็เอาใจช่วยด้วยละกันขอให้ไอการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดพลาดและป็อกบาไม่ได้ใช้สารกระตุ้นจริงๆท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับโลกฟุตบอลใหม่ๆไปด้วยนะครับ